ข่อยออกมาจากบ้านพอดีเห็นเรา เลยพาเรามา เออ เอาขึ้นเตียงเลยขึ้นเตียงเลย
เอาเอาออกก่อนจะรถเจ้านี่
เออ
คนเมาเลย
บ่นะขนาดช่วงแล้วก็เจ็บแล้วเจ็บเติบเลย ต่ำกับเด็กน้อยดอกเด็กน้อยนะใครแน่มันบ่เจ็บเด็กน้อยนะ อ๋อเกิดเหตุระหว่างทาง เรามีผู้เจ็บ มีผู้เจ็บบ่
มีบ่เบอร์ค่ะโทษนะไหม
บ่มีบ่อยู่ข้าง
บ่บ่ว่าว่า เจ็บบ่
ต่ำแบบไหนคือทางชื่อบ่
ได้บ่ล่ะ
คือทางชื่อบ่ชื่อ
เก็บกบไปนะ เก็บกบผมเชื่อว่าผม
โอ้ต่
โอ้ยเขาแล้วบ่เพียง โอ้เขาเลย
เออโทรบอก
บอกไผล่ะ
บอกนี่ครับบอกแล้วแม่
ำเออ เราเจ็บได้นี่
โดดเจ็บไปแล้วหด
เออ
เจ็บแล้ว
อ่ะพี่น้องเกิดเหตุต่ำกันอยู่
รถปีนข้างล่าง
ทางระ
บ่ได้เอาไปใช่บ่นี่
น้องไผ่น้องไผ่
ชาย
น้องไผ่มันก็ยังนะชาย
ซ้ายเขตกลาง
สร้างสร้าง
ทางทาง
มึงบ่มีบ่เบอร์นั่นน่ะบัตรอันนี้ก็ได้เนาะ
บางนี้ลูกไผ่นี่
รถก็ เจ็บได้บัตรอันนี้
เจ็บ
รถคันนี้ให้ล้มแต่พูด ต่ำเลยต่ำตรงนี้
ต่ำไปพุ่นบ่
ตามจะพูดเลย
คันนั้นอยู่อยู่กับบ้านคันนั้น
รถ รถ ไปห้องหมอ ช่วยกัน
เราบ่ได้เมาบ่
เพราะว่าไปรถนั้นไผ่นี่
เอารถนั้นแล้วปกตินะ
มันบ่ไหวแล้วนะคนน่ะ
ย่าเราบ่ไหวย่านย่านเราช่วงลงเมืองเลยดีดีนะ ไปส่งให้แล้วก็ ขออนุญาตได้พี่น้องของหมอ พี่น้องไผ
ไปก็ยาเขา มันบ่ไปก็ยา มันท่ากันท่า
แล้วล่มเพิ่งแล้วล่มอยู่บ่นะ แล้วล่มแบบเป็นตาเจ็บบ่ใดนะ
ไปเวียไป
ฮะ
มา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 
กับมือ
มาช่วยกันนี่
ผู้นี้นะพี่น้องไปผู้นี้
มันบ่มีพี่น้องจักคนแหละ บ้านเดียวกันนี่แหละเอาไปได้
อยู่ไปได้ชบเราเปิดอยู่ได้
เออ เอาไปเอาไป ไป
ไปทางนั้นแล้วเนาะเนาะเอาที่เราไปกันแล้วเนาะ
เอาไป
ไปโจมขึ้นรถ
ไปไปไปโจมขึ้นไปไป
เอามาเดี๋ยวขึ้นรถท่านใดจะ เอาขึ้นได้อยู่ดอก เดี๋ยวขึ้นทางนั้นก็ได้
ขี่รถ
อยู่ใครอยู่นี่
ขี่รถได้ป่ะไปไม่ได้
อยู่บ่ อ่าอย่าไป
ขี่รถนี่แหละ
เออเออ หรือว่าเรามักแอร์ธรรมชาติ
เออไปขี่ขึ้น
ขึ้นไปจะขึ้นไปครึ่งอ่ะ
มึงขึ้นขึ้นหลัง
บอกเพียงไป
ใส่หมวกมึง ฟาดฟาดหัวตายเลยใช่ป่ะ
เอาเอา
ก็รถกูก็ไปกันแล้วรถจักรกูขี่มา
ไปเลย
โอเคโอเคเบิ้ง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 ครับไปไปฮิปะมาขึ้นดิ มาขึ้นมาขึ้นดิ เราจะขี่รถนั่นไป
มันขี่ห้าของ
เราย่านนั้น
ไป
เอาขึ้นรถขึ้นรถ
ถอยมานี่นะ
ถอยมานี่
พออุ้มมารถ แม่
หรือมึงตา
เสื้อเทียงนั้นการช่างนะ
เออมาหัวมันวะ
เออมาหัวต้องได้ไปนอนโรงหมอที่เช้า
เอามามามา
ให้ผู้เสื้อเหลืองๆอ่ะ เอาแล้ว ปลดออกก่อน
โอ้ ขึ้นรถจะได้กันโคตรบ่ได้นะ น่าจะล้างไหม
ใครไปนำเจ้าบ่
บ่แล้ว
ใครจ้ะ
ให้ให้
เออต้องมีผู้หนึงได้ไปน้ำข่อยบ่ได้พาไปได้คันบ่มีผู้ไปน้ำข่อยเว้าหรือได้
แม่แต่ประจัก
ฮะ
ก็แม่แหละแม่ความเจ้า
ข่อยบ่ได้จักคน เด็กน้อยนะคนในบ้านเดียวกันแล้ว เด็กน้อยหมอนั้นน่ะมันเมื่อแล้ว ไม่ได้ว่าไปเคลียร์น้ำหลัง
ไปน้ำมันแน่เนาะ
ได้ละ
ปั้มแล้วคือนั่งแล้วนะ ไปได้พายไปนำเนี่ย
เลือดเสื้อ
เออเออมาหน่อยแม่
เสื้อ
ไปเมืองหรือ ร้อยเก้า ต้องมาขึ้นนะนั่งน้ำเพิ่นผู้หนึง เด้อพี่น้องเนาะ เป็นไง เมาเอบ่ บ่เมาหรือวะ
เราขับรถเห็นไหมเนี่ย
ว่าแม่ผู้หนึ่งน่ะที่ไปน้ำน่ะ
เรื่องเขาอยู่นี่ก็
ก่อน
เจ้าหนาไปน้ำก้อนน่ะ คนบ้านเดียวนั่น ผู้ใดเป็นคนบ้านเดียวนี่
เอาให้กูจะไปยังบ่อยเอาหายลูกไข่แล้วอยู่ที่ได้
อยู่ก็ไม่อยู่ใกล้กัน
ลูกไข่ก็ไป โจมเขาขึ้นรถแล้วเพราะว่าบ่ไป ไว้ฮะแล้วรถน่ะ
มันบอกว่า
เริ่มหายแล้วเบาลิ
มันจะมา โอ้ยฉันมันแก่มา
มามามาไปนะมันค่อยไปส่งห้องหมอนี่ อ๋อ
เอาไปผมหมอเมืองเอา
เออห้องหมอเมืองหรือว่าร้อยเก้าก็ได้ เจ้าขึ้นน้ำแล้วเด้อ เจ้าเบิ่งมีวางนั่งขึ้นจะได้ ถ้ากันขึ้นขึ้นได้หรอก
แต่
กัน
ว่า
เออปั๊ม
ลุกนั่งเถอะ แล้วลุกขึ้นลุกขึ้นลุกนั่งเถอะมันจะนอนตาย
เบาลี่หาย
เดี๋ยวกูนั่งคอมึงด้วยนี่ มัน
เออ
ตาย
ได้ปะ
ได้
ได้แล้ว
เออไปเด้อลุง
เออเออ
ไปช่วงเจ้าจะไปช่วงไว้แล้วจิกาไปเวียกเลยนะ
เออไปส่ง
ชักยาบ่ไหวเด้อ อันนั้นบ่เมาแอร์บ่เมาแอร์แล้วกดกระจกลงเด้อ
บ่เมา
มันเมาหรอกระจกลง เดี๋ยวเดี๋ยว
รถใหญ่นะข้างหน้า ว่าเอาขึ้นแต่พ้นมันทั้งกันยิงไปฮอดละป่านนี่เนาะ
อืม อืม
หมดแล้วไปพังคนอันเมาเฮ้ยเราเมาเลือดอยู่เนาะ
อืม
เมาเหล้าหรือเมาเลือดนะ
จักคือบ่ถือกินแล้วซะ
โหมอร้อยเก้าบ่ จากผู้หมอใดไพ่เพิ่นต้องการไปใด
ได้เจ้าโทรติดต่อเขาเด้อ
โย หืมอย่าแล้วจะไปให้ก็ไปแล้วอะไรก็ดีไปบอก
ไปส่งไปส่ง
ไปประเทศไปบอกยังชื่ออยู่
อ่ะพี่น้องเนาะ
อืม
ว่าเอาขึ้นแต่แต่อยู่พุ่นจะขี่ซาเล้ง
อืม
ท่านหมอเพิ่นก็นั่นแหละเราก็บ่ได้แม่นคลินิกแล้วก็ห้านขายยาก็ชื่อ
อืม เงินกับกับบริยูเลยซะมือกับบริยู
ไผอันเป็นพี่น้องแล้วนะลูกไผ
ลูกมันทป่า ปนทร
ว่าคุ้นๆนะแม่นอะน้องเฮาบ่
ไอ้น้องเบิดแล้วพระคัญญาเนาะ
อ่ะ
เออ
กันว่าพื้นไอ้น้องนะแต่ว่าผู้ชั้นจำต้องได้
เขาว่า บ้า
กู
ติดตาม
เขามาทลามนี่แล้ว
โอ้
พี่น้อง
ไปห้องร้อยเก้าวะ
ไปใช้ก็ได้
<laughs> บ่เจ้าเจ้าขึ้นบ้านนะ
ฮะ ฮะ
หรือเข้าห้องหมอเมืองนี้
เอาออกมาเมืองเริ่มยังไง
เออหมอเมืองนี่ก็ได้
ยังไง
ไปพี่น้องน้องเดินทางที่ ที่แรกเราเขาลงไปล่างนั้นแล้วล่างเลือดจากแขนแล้วโจมแล้วน้อยหนึ่งแล้วเลือดติด
อืม น่ะ
หมอน้อยนะต้องบ่ไปบ่
บ่
ผู้น้อยน่ะเราบ่ได้เจ็บเจ็บ
เราเจ็บภายนอกไม่ใช่นะ
เจ็บตีนมัน
อืม
บ่มันดาดกันแล้วเบิ่งนี่
เจ็บล่ะชักยาละเข็มก็ได้แล้วหมอน้อยน่ะเราเป็นคนยังน้อยเนาะ
อืม อืม
อันนี้เพิ่นหัวเจ็บไปตามหยังเนาะเลือดจะออก
มันกระแทกแตกเลยเนาะ
อ่า หัวแตก เบิ่งไหมเจ้าเนาะ
เบิ่งก็เบิ่งแล้วถ่ายกล้องไว้อยู่นี่พี่น้อง
นอนเบิ่งเลยเนาะเนาะ หยอกมึงจะนอนนะ
อย่ารับเด้ออย่าเฝ้ารับเด้อ
ว่าลุกนั่งอยู่นะ
เอาเราลุกนั่งหน่อยว่า
แม่ลุกนั่งไป
เราสิรับ
ฮะ สำแม่เลยสั่งนอนแล้วพี่เด้อหูก็ขาด
<laughs>
เออจะปลุกเราน้ำ
ห้องน้ำมันเลยนะ
แม่เป็นโทษได้เฮา
ฮะ
เป็นโทษได้สิดอก
อืมว่ะ
เอาเอากันขึ้นรถวังดีแล้วจะมาเป็นโทษนี่ตายได้
อืมโอเค
เขาบ่ฮู้คน ว่านั้นน่ะ
อืม
บ่ได้ฮู้ว่าเราเป็นไผล่ะเลยเขาต้องเอา บ้านเดียวไปน้ำปกติกันอยู่แล้ว
เนี่ยช่องได้
ใช่อัน อันตรายพี่น้องเอ้ยแดดจังใส่แว่นบ่ได้แม่นได้ว่าใส่เท่นะ
อืม
เรารีบบ่ได้อยากใส่เท่ได้ แดดแห้ง เป็นได้ทางสื่อจะว่าต่ำกัน
เงือดทางซื่อก็ซื่อแล้วแล้วมันต่างกัน
โง่จัก
มันเลื่อมหมอนึงเลื่อมตาหมอนึงบ่เลื่อมบ่
เฮาว่านี่ บ่บ่บ่เด็กเด็กน้อยกับผู้ใหญ่ต่างคนต่างเร่งล่ะคิดว่ามันชีวิตแล้วมันตามอันเข้าเกียร์น่ะ
แม่น
อืมมัน
วิดไปเลย
ดาดกันนั่นเด้
ตามบันไดเนาะ
เออรถมันวิทย์กันแล้วรถอ่ะ
อ่า
มันมันก่อกันวางเหยียบไปซื้อ
มันเกาะกันบัดนี้
ลีกคุมมาตนาบแล้ว หมอนี่ก็ดีเบิ่งนี่มาทางบ้านนะมันมีคุมนี่ใช่ไหมบ่
อ่า
มันมีคุม
เบิ่งให้ปลุกเอาหน่อยนะ
ยังหันยังหันใจอยู่
ต้อง เออเออใครเนี่ยยังหันใจอยู่
นะเออหันใจอยู่
เออยังยังยัง
รอดตายแล้ว
รอดอยู่ดอก
เดี๋ยวใจตัวถิ่มลงทางทางแล้วก็ตายเลยจอก
<laughs> โอ้อะไรก็ได้
เนาะ ชั่ว
<laughs> หมู่กันจักว่า
ฮะ
หมู่กันบ่
เออเจ้างูงูแล้ว
คนบ้านเดียวเคยเล่นน้ำกันเนาะ
เห็นว่างอกเลยโอ้โห
พี่น้องเอ้ย ตามที่เห็นนี่แหละพี่น้องเนาะกำลังที่เดินทางไปเพื่อนจันลอยไปงานแจกลูกแล้ว
กำลังจะไปตัวมาส่งคนเจ็บอยู่นั้นนั่นเจอคนเจ็บระหว่างทางกำลังไปส่งเพิ่นห้องหมอตอนนี้แล่นไปท่ารถเรือนจะลอยนะแป๊บเดียวก็ฮอดละ
อืม โอ้อายุ อันนี้มันเป็นเกียร์กระปุกนู้นเนี่ย อายุ
บ่เป็นออโต้ได้ก่อน
ฮะ
บ่เป็นขับได้ออโต้
เป็นครับ
เออมันเคย ลองเบิ่งบัดมันถึกเลขถึกหวยสิลองซื้อมาขับเบิ่ง
มันง่ายเลย
นะบ่
ฮะ
มันก็เดียกคือกันแบบนี้บ่
ฮะ
คือกันท่าทาง
อะไร
ออโต้กับออโต้ละ
เดี๋ยวมันกว่านี่เลย
บ่ว่าดอก
ฮะ
เดียกว่าอีก
มันสำหรับคนข้านใช่นะ คนข้านเหยียบมันบ่มีคาดเด้
เออ
มันเร่งไปเลยเด้
เร่งแล้วมันสัตว์ไปเลยได้เลยรถนะ
บ่มีคานบ่
มันบ่เลยมันจะมีอย่าง รถนะ
ลูกเราเนี่ยเด้อเรา
อืม
ญาติพี่น้องมีลูกเต้าเรามีอยู่บ่เนี่ย
ไม่เยอะนี่นะคาโบริโต้แล้วลูกมัน
เราเคยเห็นบ่เฮีย
ฮะ
ไผก็
คาโบริโต้แล้วลูกมัน
เออ เฮ้ยเห็นแล้วซะ
ไหน
เลย เนี่ย ยังว่าอยู่ป่ะ
หยุด หยุดกล้องหน่อยเฮีย
อืม ยังว่าอยู่เนาะ
สต็อปเลย
กลับเข้าแล้ว ผู้น้อยนะ
หมอนั่นเข้าหมอน้อยนั่นเข้าแล้วมาได้ชมเข้า
อ่า
คนคนบ้านเดียวนะ
อืม
คนบ้านเดียวตามบ้านเดียวเดี๋ยวนี้พี่น้อง
มันบ่จักหลีกกันนะ ใครอยากแล่นกลางแล่นมาบ่อยากหลีกหลีกกันเลยชุกคนละหลีกน้อยเดียว ว่าไปชีวิต จบโควิดนี่
ลายอะไรนี่ก็เป็น สติเตือน
อืม
แม่น
อีกเนาะ
อันตรายได้ทางทางทิศทาง ว่าใดก็ตามพี่น้องเนาะต้องรักษาความไว
เออ
คันบ่อนใดมีคมนี่มันอาจจะเกิดเหตุดูเพราะว่าไผค่าแนมคุมแล้วลีกซื่อๆเนาะ
เคยได้อันเด็กน้อยนี่แหละเด็กน้อยผู้สาวน้อยๆเนี่ย
อืม
ขี่รถลีกกับข่อยนี่ลีกมันมีแต่คุ้มทางหน้าถ้าเพิ่นบ่ได้ม่วนลงเลย
อืม อืม
เอาแล้วข่อยว่า
มันลงเอง
พวก ม่วนลงเองเพิ่น
อืม
เพราะว่ามันลีกแล้วไปโตนคุมเด้
อืม
บัดความไวตัวเองเพิ่นบ่พรบัดนี้เด็กน้อยเนาะเขาบ่จัก
อืม
อันนั่นปานใดได้ คอยอยู่ตัวเองคอยนะแต่แต่ว่าทางหลีกก็ฮู้ว่าทางบ้านเฮามันกิ่วเด้ยามฝน อ๋อสิฮอดแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยอดเอาเนาะบุกแล้วนำตั้งเทื่อ
เออ
เกิดเหตุไม่คาดคิดเนาะ
แม่น
อืม
อุกเด้นี่
เป็นยังไง เนาะ
ท้องแล้วยังตีงหันใจอยู่นะ
อืมว่า อ่ะตอนนั้นเอออยู่
หันใจอยู่
อ่า
อ่า
เออใครอยู่ดอกซะ
นั่นเอออยู่
อ่า หันใจอยู่พี่น้อง
เป็นไรแล้วบ่แล้วบ่เข้าน้ำ
ยัง ยังบ่ได้เลยอาจจะให้เขาเชียร์สิ
ขึ้นเล้าอ่ะนะ
อืม
อุ่นแล้วเด้ฮะฝนตกมาก็บ่อันนั้นปานใดแล้วนะซะเอ้ย
อยากให้มันตกอยู่คนเนี่ย
อย่าเว้าแนวนั้นนะแต่ข่อยยังบ่ทันได้ปั้นจังมันเนาะ
เออ
<laughs>
เช้า
<laughs>
ฮอดทางแล้วพี่น้องเซโนแล้ว
อะไรฮะ
รอดละ
อะไรวะเอ๊ะ
บุกมึงดู
เอาอะไรฮะ
ฮอดแล้วเราบ่ตอบกันเราเป็นเรื่องแล้วเนาะ
อืม เอ๊ะ เดี๋ยวมันจะขากลากลง
ตอบอยู่บ่เนี่ย
เนี่ยมันก็ขาดอยู่แล้วเนี่ย
เออใครอยู่ฉะ
เจ้าเลยว่าสิไปใช้เอาจะมาเห็นแล้วเพิ่นนะ
ก็ออกมาแล้วใช่ใช่ไหม
อ่า
อ๋อเบิ่งกันเบิ่งกัน
อ่า
เบิ่ง
อ่าชิลูก
เออ
รถไปเจสองมือเลย
ก็
นอนดองอยู่ลอยอยู่นอนไข่ บนไปเฉยนะ สองมือได้บนไปเฉยนะนอน
คันค่อยมีกระบะมาพี่น้องก็ขึ้นได้หลาย นี่ละพี่น้อง
เอ้ย
ต้องอยากได้กระบะ ในการส่งคนเจ็บ
ไอ้สิบ่อยากได้กับบ้าเนาะ
แม่น
อันกับบ้าคนใดก็ยอมอีกคือกันแน่นั่นก็
มันเต้น
แต่ว่าคนไหนมันเต้นนี่
มันเต้นเหมือนกันเลยนะ
แบบว่า
ยอมมันกันช้ำขี้เกียจแล้ว
รถ
อ่า
ดงๆไว้
จักมันไปได้ตั้งกันเลยดู
ถ้า
อ่า ปกติทางวันนี้เขาเริ่มได้นี่นั่งบ่ได้แล้วนี่เนาะ
อืม เออนั่งยากลงไหนนะ
ว่าบ่สร้างพี่น้องเนาะ เจ็ดโมงสาม
ถ้าถ่ายจันลอยมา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 แล้วก่อยฮอตเชโน่แล้วนี่
เจ็ดโมงแล้วเจ็ดโมงแล้ว เจ็ดโมงแล้วพี่น้องเอ้ย
ถ่ายแล้วคอยละสิเมื่อถ่ายเอาคลิปเดียวคอยละสิเล่นจำกับกับจานโอนี่ ต้องป้าไว้ให้จานโอออกคนเข้าท่า
เออ บ้าคอยสิ อืม
ป้อนเข้าเมียพร้อมเด้อ
แป๊บแป๊บเดียวพี่น้องเอ้ยสิฮอดแล้ว เรียกกระดังแน่
ฮะ อยู่โฮมอยู่ นาดวงเหรอ
สิฮอดแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยแป๊บเดียว
ฮะ อยู่โฮมก็บอกนั้นบอกนั้น เออมาฮอดนี่ฮอดหมอเมืองเหรอ
กำลังสิหามกันลงนี่เนาะ
อืม บัดโต
ถึงห้องหมอแล้วรอดแล้ว รอดแล้วรอดแล้ว ชื่อเป็นจะไดนะเนี่ย
ลอง
จักคือหลองหลองคนไหนเดี๋ยวนี้นะ
อืม
หลงคนละหลง
อืม
คนละหลองเนาะ
เออ
บ่แม่นเนาะหลองตัดไพ่คนนี้นะ
แล้วก็นั่นเหรอ
อันนี้บ่
เออ
ตึกใด
เอาไปยังไปพุ่นละห้องทวิตพุ่นละ
คุณบอก
อืม
ห้องตัวนั้นบ่
เออตัวทวิตพุ่นละ
เอา
เด็กลีนี่เขาสิว่าแล้วเนาะ
อืม
อุบัติเหตุเด้ เพิ่นให้เพิ่นชักยาชักหนึ่งใช่ไหม
อืม
ก็สิได้คุยเสื้อก็ออกว่าแล้ว
อ่า
หรือไปหาซื้อเปลี่ยนบ่ โอเคนอน
ไปสิอยากนอนอยู่รถ
นอนโรงหมอก็ได้
พี่จะแพทย์ไปใช่ไหมละ
ใช้แพทย์ยามดิ
แพทย์ก็บ่ได้เล่นมาเบิ่งกันจักดีบ่ได้นี่
ฮะ
ฮัลโหล ปกติเพิ่นสิยามอยู่นี่เด้
อ่ะ ยาม ไปเจ็บแล้วปะ
บ่มีเห็นแพทย์พี่น้องบ่ทันเห็นตอนนี้ บ่เห็นตอนนี้ อยากนอนเด้นี่ ผู้บาดเจ็บอยากนอนพี่น้องเอ้ย
เนาะพี่น้องเอ้ยมาฮอด เจ้าเอาที่แห้แล้วไปเอาไป
ล่มพักขยาบ้านพักขยา คอยออกมาจากบ้านพอดีเห็นแล้ว
เจ้า เจ้าก่อนเอาที่แห้เลย
เลยพาเรามา
เอาทุนออกก่อนทุนออกก่อน ล่างของรถ
เอาขึ้นเตียงเลยขึ้นเตียงเลย
เอาเอาออกก่อนรถเจ้านี่ ไปไป
เออ
เหมือนทุกคนเมาเลย
เดี๋ยวกินนี่วะ
บ่นะขนาดช่วงเราก็เจ็บเราเจ็บเติบเลย ต่ำกับเด็กน้อยดอกเด็กน้อยนะแค่นี้มันมันบ่เจ็บเด็กน้อยนะ
รอดแล้วรอดแล้ว รอเจอก่อน
อ๋อ
มาเออมันกำลัง
ไปไหน
เลือดเต็มตีนเลย
เออ
เนาะ
นี่นี่น้ำนี่ไว้ให้เราด้วยนี่
เออ
พี่น้องเราเด้จะเป็นพี่น้องเรา
นี่แล้ว
นี่แล้วเพิ่นเป็น
สีเหลืองนี่
คนเพื่อนใกล้
สีน้อง
พี่น้องเพิ่นมันมาตำหลัง
เราเห็นในทางก็เลยเอามาก่อนเนาะ
แม่น เอ้าว่านี่ นี่ โอ้หาวิธีเบิ่ง
พักก่อน
เออชักบ่ชักก็แล้วแต่ท่านหมอเพิ่นพิจารณาเด้อ
แล้วแต่เพิ่นนะ
ท่านหมอ
มอนเด้ มาเอิ้นเบิ่งดูนี่ ยังมีเสียงอยู่วะนี่
ยังอยู่ยังอยู่ดิ
เนี่ยหายใจยัง
เออ
เอิ้นไอ้ยังตายยังวะ
เจะหน่อย
รอดแล้วรอดแล้ว
<laughs> เออเห็นอย่างตายอ่ะมันก็เหรอ เด้โทรมาอีกแล้วว่าญาติเพิ่นนะ อ่ะหาเบิ่งหนู ครับแล้วสิอ่านเอา
ฮัลโหล ฮะ มาเดี๋ยวอยู่ห้องหมอเมืองพี่บ่ใช่มาเดี๋ยว
เอาแล้ว
ยังบ่ได้เฮ็ดหยังยังตีบ่ได้อยู่
โอ้เจ้าพี่น้องเนาะ เจอแล้วก็ลงพาไปเข้ามา
อ้าวครับผู้
อยู่ไหนเฮีย อยู่
กับผู้ โทรหาเพื่อใช่
โอ้มรู้เหรอวะ
อยู่เอาบ่ได้บ่นี่
ฮะ
ย้อนเรานี่รออยู่ขนาดนี้
อ้าว
นี่
มามา
ผมเจ้าโทรศัพท์อยู่ห้องหมอเมืองพี่จิน
พ่อเฒ่า พ่อเฒ่า เจ้าสื่ออะไร
หลองหลอง
ลอง
สื่อร้องอยู่บ้านใด
บ้านเขาไปนะ ฮะ
บ่เถอะพี่น้องเนาะ
เอาหัวหัวว่างกระแทกเล็กนะ
ฮะมื้อนี้
เกิดเกิดบุกเปียกมัน
บ่ได้คิดได้ว่าช่วงลาวสิป่านนี้เฉพาะเราติ่งบ่ได้เนาะ
นี่ ว่างกระแทกเล็กนั่นละเลือดออกหู ซ้ำซ้ำนูถึงกระตัดนะเดี๋ยวนี้นะนี่หัวนี่เป็นวันเขาเลยเลือดหูออก
เอาเอาหาวิธีเอาแล้วเข้าเฮีย
ไปเลย
เอาของไปในห้องก่อนนะ
หัวเราเป็นแบบพ้นเลย แม่นบ่
เอาขาตกลงก่อน
เข้าแล้วมันสิง่ายก่อน
เอาขาลงก่อนนี่เอาวางก้นลงมา หมาน้อยมั้ย ตัวใจลูก เนี่ย
อ๋อ
น่ะนี่
ลงมาปวดตีนลง
นี่เหี้ย เอาตีขึ้นดิ
รถจักรยังไวกว่านี้นะนี่
เด้อ เอาถือว่าฮอดมือแพทย์มือหมอแล้ว ว่านี่เนาะสบายใจแล้วฮอดมือแพทย์มือหมอเพิ่นแล้ว เฮาส่งซำนี้แหละเฮาก็ได้ รอญาติเพิ่นมาบัดนี้ทางด้านอ้ายนั่นเราโทรหาญาติเพิ่นแล้ว เฮาก็สิไปงานต่อเฮาเนาะพี่น้อง รถก็เฮาสิล้างดอกพี่น้องมันมันก็มีคราบแหน่น้อยหนึ่งแหล้วคนเจ็บคนอุบัติเหตุเนาะมีเลือดแหน่น้อยหนึ่งก็ยา เฮาจะไปล้างเองเนาะพี่น้อง โอ้ยพี่น้องเอ้ยตื่นแต่เช้าเติบได้มื้อนี้ออกมาบ่ได้เจออุบัติเหตุ บ่น่าจะเกิดแต่ว่ามันก็เกิดได้อุบัติเหตุ คันรถกระบะนี่สิง่ายกว่านี้อยู่พี่น้องมีรถเก๋งเนาะ เดี๋ยวรอบ่าวบอสออกมาก่อน ได้ได้ท่านหมอเพิ่นอยู่ในอะ มีอกมีเอ็น ท่านหมอเพิ่นอยู่ใน ไปบัดนี้ กลับได้อบัดนี้
ตามเสียงเลือดติดเชื่อเบิดแล้วปะ
อือ เพิ่นก่อน
มันมือหมอแล้วปะเข้าไปเลี้ยงมึงนะ
ค่าจ้างหยัง ดีเช้าเด้อบ่เท่าบัดนี้ เปิดมาส่งฮอดมือหมอเลยรอดได้บัด อะไรเดี๋ยวว่ากันเด้อเด้อมีหยัง
เออ ได้ว่ากันได้เลย
ว่ากันเจ็บ
โอเค โอเคพี่น้องเนาะตอนนี้กับเบาลิกสีได้เดินทางต่อเนาะพี่น้องมอบให้ให้น้องเพิ่นแล้วก็ท่านหมอเพิ่นเรียบร้อยถึงมือเฮาก็สิได้ขอตัวบัดนี้พี่น้องไป น้ำกระเป๋าให้เพิ่นขวดนั้นเฮาซื้อแล้ว โอเคพี่น้องบ๊ายบายเด้อพี่น้อง